สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรและวิธีการชงนมหมีชมพูลาวาค่ะ จะเป็นสูตรแก้วยี่สิบสองออนซ์นะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มีนมตราหมีนะคะ นมข้นหวาน นมข้นจืด น้ำแดงเฮลบูบอยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มชงกันเลยนะคะ น้ำแดง สามสิบมิลลิลิตร นะคะ นมข้นหวาน สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ ต่อไปจะเป็นส่วนของนมหมีนะคะ นมตราหมีหนึ่งกระป๋องค่ะ นมข้นจืด สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ จากนั้นเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับนมหมีชมพูลาวาของเราค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ